ครับสวัสดีครับ PP Family ครับคลิปนี้ผมจะพา พี่ๆน้องๆทุกท่านมาดู การ ร้อยพู่กระบี่ครับผูกพู่กระบี่ ตัวนี้นะครับ จาก คลิปที่เมื่อวานผมได้ไลฟ์สดใน Facebook ในเพจแทงโพลิสนะครับ ก็มีน้องๆท่านหนึ่งบอกว่าพี่ สอนผูกพู่กระบี่ให้หน่อยนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยว ผม จะมา แนะนำหรือมา ทำคลิป ในการผูกพู่กระบี่ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นของ นายตำรวจนะครับ นายตำรวจ ของพันตำรวจตรีพรชาตินะครับหรือสารวัตรบอสที่ผมรู้จักนะครับ ท่านก็ให้มาเปลี่ยนพู่กระบี่ให้หน่อยครับก็เลยถือโอกาสนี้ทำคลิปซะเลยนะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นกระบี่ ของนักเรียนนายร้อยนะครับของตำรวจนะครับ ขนาด38นิ้วนะครับ38นิ้ว นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้จะมี ลายฉลุ กล้องมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อก กระบี่ เป็นกระบี่นะครับ นี่นะครับ นี่ลายฉลุนะครับ ตาโล่ นี่ นะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะผูก เปลี่ยนพู่ให้ท่านเลยนะครับ นี่ครับของเดิมจะเป็นดิ้นเงินนะครับ ดิ้นเงินนะครับซึ่งเขาไม่ให้ใช้แล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นดิ้นทองนะครับนี่ ดิ้นทองตัวนี้ ดิ้นทองตัวนี้ผมก็ทาสีนะครับ ผมก็ทาสีเพราะว่าเสียดายนะครับ แต่ถ้า ท่านนายตำรวจท่านใดนะครับไม่เสียดายก็แนะนำให้ซื้อใหม่ดีกว่านะครับซื้อใหม่เพราะผมซื้อสีมาทาหมดไป 2-3 กระปุกมันก็เฉลี่ยแล้ว ซื้อใหม่ดีกว่านะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเพื่อไม่เสียเวลาไปก็ได้ถอดพู่กระบี่ออกมาแล้วนะครับนี่ของเก่านะครับดิ้นเงินนะครับ ดิ้นเงิน นี่ของใหม่นะครับ ของใหม่ดิ้นทองนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนพู่กระบี่เลยนะครับ นี่ครับ กระบี่โต๊ะจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับนี่ครับจะมีรูอยู่2รูนะครับกล้องเห็นไหม จะมีด้วยกัน2รูนะครับรู ใหญ่ยาวนะครับกับรูเล็กยาวนะครับจากหลักจะมีอยู่2รูเลยนะครับง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปลำดับที่1นะครับ พู่กระบี่ ผมแนะนำให้รีดให้ตึงนะครับให้ไล่ให้เสมอกันครับนี่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่บีบ ปลายนะครับ สอดเข้ารูเล็กนะครับ สอดเข้ารูเล็กนะครับ สอดเข้ารูเล็กนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ สอดเข้ารูเล็ก เข้าข้างด้านในนะครับ สอดเข้ารูเล็กเข้าข้างด้านในนะครับแล้วก็วน ออกกลับทางเดิมนะครับวนออกกลับทางเดิมนะครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับ วนออกกลับทางเดิมนะครับเข้าทางไหนออกทางนั้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่าย แล้วก็ไล่สายนะครับ ไล่สายไปนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ สายพยายามไล่ให้ตึงนะครับมันจะได้สม่ำเสมอกันนะครับนี่จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ หัวพู่กระบี่นะครับเราจะสอด จากด้านบนนะครับลงไปนะครับนี่ สอดจากด้านบนลงไปนะครับ สอดจากด้านบนลงไปนะครับแล้วก็ไล่สายนะครับไล่สายกลับ เข้าข้างในนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากครับ ไล่สายเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับก็ไล่สายพยายามไล่สายให้มันเสมอกันนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เสร็จนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ หัวพู่กระบี่นะครับ วนเข้าข้างด้านในนะครับ วนเข้าข้างด้านในครับนี่วนอย่างนี้นะครับ ออกนอก นี่ครับ เห็นไหม วนเข้าข้างด้านในแล้วออกนอกนะครับ นี่ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สอด กลับ เข้ารูด้านในนะครับนี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย วนเข้าข้างด้านในกลับออกนอกแล้วก็เข้าด้านในด้านบนนะครับนี่จะอยู่ลักษณะนี้ครับแล้วก็ไล่สายครับ ไล่สายครับ แล้วก็ไล่สายนะครับ ไล่สายก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าใจ เข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูคลิปใหม่ครับ นี่ครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับขั้นตอนต่อไปลำดับที่3นะครับลำดับที่3 จากเข้าด้านในแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้จะ เข้าจากด้านนอกมาเข้าในนะครับนี่ดูนะครับหัวพู่กระบี่ กลับเข้าไปด้านนอกนะครับ ด้านนอกวนออกมานะครับนี่เห็นไหมเอ่ย วนออกมานะครับ วนออกมานะครับ นี่ครับให้ดูใหม่ หัวพู่กระบี่ วนออกนอก เข้าใน เข้าในนะครับ เข้าใน แล้วก็เรา ดึงสายตัวเนี้ยครับ สายตัวเนี้ย ดึงออกมานะครับ คลายออกมาครับ คลายออกมานะครับ คลายออกมาครับ คลายออกมาครับ เพื่อที่จะสอดหัวพู่ลงไปด้านล่างนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ สอดหัวพู่ลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ สอดไปครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ สอดลงไปครับ นี่ครับสอดลงไปเห็นไหม สอดลงไปจะอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เราจะมาไล่สายอีกทีครับไล่สายให้มันกระชับเป็นดอกนะครับ เดี๋ยวจะไล่สายนะครับ ไม่ยากนะครับ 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 ผมจะไล่สาย ก่อนนะครับ นะครับผมจะไล่สายนะครับ สายคือ ไม่ยากนะครับ ไล่สายไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับก็ดึง เสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ โอเค ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ดูซ้ำได้นะครับสวัสดีครับ